ท่านมีความคิดเห็นหรืออยากจะชี้แจงอะไรกับประชาชน
ก็ก็นี่ฮะผมทำงานแต่ผมผมเรียนตั้งแต่ต้นแล้วฮะว่าผมเนี่ยการทำงานของทัพภาคหนึ่งเนี่ยก็คือวางแผนอำนวยการคลี่คลายสถานการณ์และประสานงานก็ผมเรียนไปแล้วว่าในส่วนของผมอ่ะผมควบคู่ไประดับนโยบายผมคุยกับหน่วยงานต่างๆผมถามจะให้ ทางผบ.กองกำลังไปคุยกับกระทรวงต่างประเทศไหมคุยสำนักงานตำรวจแห่งชาติไหม ถามว่าในเรื่องของการปะทะการใช้กำลังเนี่ยเมื่อเกิดเหตุการณ์การยั่วยุผมก็ประสานพลตำรวจเอกไกรบุญ ผมเอารถจีโน่ผมผมประสานงานผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองได้กำลังคอฝอเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วก็วางแผนแล้วว่าจะมีเท่าไหร่ กองร้อยเท่าไหร่มาจากไหนบ้าง นะครับจะเคลื่อนที่ยังไงเป็นอย่างไรคือพร้อมอ่ะพร้อมในการปฏิบัติถ้ามีการการการใช้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกนะครับแล้วก็คิด อุปกรณ์พิเศษที่จะมาเพิ่มเติมนี่คือสิ่งที่ที่ผมมาวันนี้เพื่อต้องการจะมาให้กำลังใจมาดูความพร้อมแล้วก็ทราบแนวทางรวมรวมทั้งกำหนด รายละเอียดลงลงลงรายละเอียดไปเพิ่มเติมซึ่งซึ่งที่ผ่านมาติดต่อกันตลอดติดต่อกันตลอดทุกทุกหน่วยงานในพื้นที่นะครับ นะนะ คือจริงๆเป็นอย่างนั้นผมทำตลอดแต่ผมไม่ได้ไม่ก็ไม่อยากไปอะไรมากมายนะฮะแต่เพียงแต่ว่าถ้าทุกคนรู้เนี่ยผมผมทำมาโดยต่อเนื่องนะครับไม่ได้นิ่งนอนใจแต่ว่าก็เราเพียงแต่ว่าเราเราไม่ได้ออกมาแต่คุยคุยกันตลอดนะครับนะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณ